จ้าสบายดีเนาะสำหรับในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการแก้คลิปที่ติดลิขสิทธินะ์เนาะหรือว่ามีการาแบ่งรายได้หรือการละเมิดลิขสิทธิ์นะั่ะเนาะโอเคเนาะก่อนอื่นเนี่ยเราจะหได้ว่าใดรว่าคลิปตัวใดที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของเราเนาะแน่น,ะน,นอนเลยล่ะเวลาที่อัพคลิปลงไปเนาะมันจะทําการแจ้งไปที่อีเมลโซนของเราทันทีทันใด นะถ้าเฮาพูกมัดกับโทรศัพท์มือถือมันก็จะได้เห็นมันก็จะแจ้งเตือนในหน้าอ่ามือถือของเฮาเนาะแต่ในกรณีที่เฮาอ่าอยากกวดเบิ่งว่าเออตัวใดอ่าที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะโอเคเฮาก็เลือกไปที่วิดีโอเนาาะอ่เลือกไปที่วิดีโอเนาะก็คือเนี่ยเขาไปที่วิดีโอปุ๊บแล้วเฮาก็จะเลือกอ่า ถ้าว่าไม่มีไม่มีแบบนี้แสดงว่าปลอดภัยเนาะบ่มีละเมิดลิขสิทธิ์เนาะแต่ถ้ามันมีอ่าในกรณีแบบนี้เนนาะี่มันมีแบบนี้แสดงว่าเฮานี่ละเมิดลิขสิทธิ์ละเฮานี่มีการอ่าละเมิดนะบ่ว่าจะเป็นเพลงหรืออาจจะเป็นวิดีโอนะแต่ในกรณีที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะตัวนี้บ่สามารถเปิดได้นะโอเคมันจะอ่า S และกับ หมายาคิดเนาะประมาณนี้บรมษัทเปิดสร้างรายได้นะประมาณนี้แต่ในกรณีของคอยนี้ก็คือมันจะมีส่วนแบ่งรายได้นะอันนี้แล้วแต่เนื้อหาที่เราละเมิดท่านว่าเออเขาจะมีการกำหนดแนวใดนะโอเควิธีการแก้เนาะเขาจะคลิกอยู่นี้เนะแล้วาจะเบ่งรายละเอียดแบบนี้ปึ๊บนะโอเค แล้วเฮาก็จะสามารถจะเบิ่งว่าเออเฮานี่ยละเมิดอ่าจุดใดเนาะนี้ส่วนไลน์ก็จะเป็นอ่าเสียงเพลงเนาะและเขาก็จะบอกเออเจ้านี่ยละเมิดจุดนี้นี่เนาะมันจะไฮไลท์ให้เฮาาละเมิดเจ้าของแม่นผู้ใด้แม่นผู้นี้อันนี้จะเป็นเสียงเพลงที่ออ่่าาลินเนาะบ่คคลในลินอ่ากีตาร์ในคณะที่ถ่ายคลิปอยู่เนาาะอ่ กษันี้แล้วเขาจะดําเนินการต่อไปโดยการที่เขานี่เลือกดําเนินการหรือเขาจะตัดเนื้อหาวิดีโอ,ส,อส่วนนี้ออกก็ถือว่าจบหรือปิดเสียงในส่วนนี้ออกไปหรือจะเปลี่ยนหรือจะโตแย่งถ้าว่าคิดว่าเออ,อ,100อ,อเขาลอยเปอร์เซ็นต์เขาบกพริตเขาจะมาจะโตแย่งไหนแต่ข้าพเจ้าจะทําการ เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงเนาะเปลี่ยนเสียงปุ๊บในในส่วนนี้เนาะเขาก็จะเลือกเสียงพวกนี้ตามที่เขาต้องการนะเพราะว่าถ้าเขาจะลบส่วนนี้ออกอก็คือมันจะลบะถ้าในากนณีตัด ็คือเขาจะตัดทางวิดีโอตัดออกหรือถ้าเขาลบเสียงในส่วนนี้ก็จะบริยินฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนะจะเปลี่ยนในส่วนนี้นะแต่ว่าข้องขาพเจา้าก,ก็คือจะมีการแบง่งนะก็หมายคือจะเป็นแบงนะ่งรายใดนะสมมติเราอยากจะเปลี่ยนเราก็จะเพิ่มวิดีโอไปเพิ่มปุ๊บเขาจะเพิ่มในจุดนี้ อย่าง yeah. ในส่วนนี้หลังจากนั้นเขาบันทึกเขาก็สามารถบันทึกเปลี่ยนไปได้เลยแต่ว่าเขาจะบอกขอบันทึกเพราะว่เนนองจะว่าอันนี้ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่ามาีการแบง่งรา,ายได้แต่ว่ายังได้อยู่โอเคเดี๋ยวกลับไปต้นฉบับเนาะโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีในการแก้ Nah. Nah, ya. Oh, nah, sana. Okay.